สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตาเฒ่าแต่งธนูใส่ว่าว <laughs> ว่าวเปิ้น ธนูเปิ้นแตกติ
เปิ้นแตกคืนตีแตกประมาณตี 1 นี่ล่ะ
โอ้ <laughs> บัดนี้เฮ็ดจั่งใด๋ค่อยสิเซาแตก มันสิดังบ่ เฮิ่นเอาไปใส่
ก็ดังอยู่
ติ
ไล่คือเก่า
โอ้
มันเข้าอีกคือเดี๋ยวมันเข้าโยดอีกพุ้นล่ะ
เข้าโยด
เข้าขาดอีก ไว้ข้างผมก่อน
ตาเฒ่ามัดว่าวเด้อพี่น้อง นี่ว่าวลาวกำลังเอาออกมา ว่าวใหญ่ว่าวงามเด้อ แรง
ตัวนี้ดัง มันดังโพด มันได้บุตรนู
มัน เออ แม่นอยู่ มันแพ้ธนูว่าวผมว่า
แพ้ธนู
มันแกว่งแฮงจั่งใด๋บุ
อันว่าแกว่งแฮงบัดเดิกมาเที่ยงบ่ให้แกว่งคือเก่าเด้ล่ะ
เด้ เด้
กะดังแม่นครับ บัดนี้ใส่คันอ่อนเก่าๆ เบิ่งบัด
<laughs> ธนูดังคักติ เออ เบิ่งตาเฒ่าเด้อพี่น้อง ตาเฒ่ามัดธนูใส่ว่าว
มัดไว้ขาบักน้อยๆ ก่อน
เออ หลานมาแต่เลิกเรียนก็ไปแล่นต่อเฮา มื้อนี้ลมแฮงอยู่เด้ มื้อนี้ลมดีกว่ามื้อคืนเด้อบุ
ลมตกกลางคืนนี่ ลมที่เข้า 6 ทุ่มนี่ ดีครับลมเนี่ย
เออ
โอ้ย สนุกม่วนคักว่ะ
ได้เอาลงติบัดธนูบ่ดัง ธนูแตก
พอสิเข้ามาตี 1 ตี 2 ลาลง ลาลง เข้าขาดนี่นะ
เออ เข้าโยดเข้าขาด
เออ
มันหันคักหลายเนาะ เอ้า
ธนูเปิ้นยาวเปิ้นใหญ่นี่ แต่ว่ามันเปียง
โอ้ ธนูใหญ่ ธนูเปิ้นยาวเนาะ
นอนบักอันนั้นเป็นไงลูก บักจงแล่นบ่
ตาจงบ่แล่น แต่ว่าตาตับแล่นมื้อวานนั่น ธนูแตกคือกัน เอาลงแต่ยามคืน
<laughs>
ธนูเปิ้นแตกคือกันเด้ คือของตาเฒ่านี่แหม อันเอาไปจากตาเฒ่า
เออ แตกคือกันติ
แตก แตกหลายซ้ำ บ่ แตกใส่บ่ได้พุ้นแหละ ไปเบิ่งอยู่มื้อเช้า มื้อวานบ่ได้ถ่าย คางาน
ใส่คันอ่อนเอาเบิด
มื้อวานคางานนั่น สวดอภิธรรมเพิ่นเลยบ่ได้ไปเบิ่งตาตับแล่นว่าวซ้ำ มัดธนูเด้อ ตาเฒ่ามัดธนูเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่แว่นตาเด้อ เฒ่าขนาดนี้ ลาวเฮ็ด ว่าวลาวก็เฮ็ดเอา ธนูลาวก็เฮ็ดเอาเด้อ มีเอฟซีถามอยู่ว่า ขายตัวละจักบาท ทั้งธนูทั้งว่าวตัวละ 1,000 เด้อพี่น้องมาเอา
มันเล่นน่ะ สวยแฮงแรง
<laughs> สวยแฮง มันสายแฮง มันเล่นขายแฮงนะ
แข็ง แข็ง แข็งหลายก็สีอ่อนๆ จักหน่อย
อ๋อ อันนี้ใส่คันใหม่ คันอ่อนกว่าเก่า
เออ
เวลาดัง ข่อยย่านเนาะ มันข่อยบ่แพ้เข้าจังเลยว่ะ มันหันไวแต่คันแข็งไหม
คันแข็ง คันเฮาเฮ็ดให้มันดังดี มันว่าเขียวโพดนะ
ครับ
เขียวคัก ช่วงหนึ่งจังว่าอย่าไปพักลง เฮ็ดหยัง บ่ลงจังใดมันเปิ้นไปแล้ว
มื้อคืนนอนฟังอยู่คราวเดียว อันคือมิดเนาะ ว่าฮอด 3-4 ทุ่มคือมิดเนาะว่า แต่ว่าอันทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มดังเหลเล็งล่ะ
ดังคักดังแน่
เออ ดังคักอีหลี ธนู
อันนี้
ดังคักๆ แล้วก็ไปได้
ทั้งเข้าโยด
หยัง สองเที่ยแล้ว
เป็นนำวาวเนาะ วาวแพ้ธนูเนาะ ปีกไม้ลานพุ้นติ คันปีกไม้ลานต้น
เออ
เพิ่นเอา นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นเอา นี่ ปีกมันลาวไม้ลานเฮ็ด แต่ว่าขากับดั้งลาวไม้ไผ่ ธนูก็ใหญ่คักเด้อน่ะ
ใหญ่
สมโตกับวาวพุ้นละ
เออ หมาไผ มันไล่เขาไว้อยู่หั่นน่ะ เอารถไป บอกเขาเอารถไปแน่
มันสิมาเอา
เขาบอกว่าอยู่ไสบ่
มันอยู่นี่ละ
ให้เขาเอารถไป มันเฝ้ารถเขาตัวน่ะ เด้อ
อ่ะ เร่ง
บักยัง
<laughs> เร่ง เร่งแล้ว
จงคือบ่แล่น
จงข้าไปสวดอภิธรรม ว่านยามแลง
มื้อนี้มันสิแล่นบ่วะ
จักว่า บ่รู้คือกัน
แล่นได้ไหม ว่าไปแล้ว
มื้อคืนลมดีแล้วมื้อคืน
ลมดีอยู่ เป็นจั่งซี้จักเทื่อเนาะ
ผมก็หาก็เห็นปีกาย ปีกายก็ธนูเปิ้นขาด ปีนี้ก็มาเห็นอันธนูเข้าโยด
ปีนี้
สมัยแต่เก่าโบราณบ่เคยเป็นเทื่อนะ ว่าวใหญ่ สะดูใหญ่
ใหญ่เล่นใหญ่ ตัวอยู่ของตานั่นน่ะ เขานั่งมาเบิ่งแซวๆ เด้ ของตาอันหยังล่ะ คืออัน
เฮ้ย
เอาไปปีกาย
เออ คู่ เอา คู่หยังล่ะ จำบ่ชื่อบ่ได้แล้ว
เขาก็เขียน บักเขียนเว้าอยู่
เออ
แต่บ้านหนองหาดก็พากันลักออก
<laughs> เออ มันเสียงม่วนเนาะ มันใหญ่ มันเล่นงาม มันงามเนาะ ตัวนั้นผ้าสีแดง ขายไป แน่นอิงติ่งเลย มันตึงขี้สูด ตึงหูดขี้สูดอย่างดีพุ้นละเชือก
โอ้ เฮ็ดน้อย เฮ็ดบ่แน่น
มันมีหลมแล้ว
เด็กน้อยมัดบ่อยู่ดอก ใส่ตุ้มหูฟังบ่เนาะ ม่วนๆ นะ
เออ ดังอีหลีเด้อ ดังวืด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  ดังแฮงคัก จั่งใดลาวสิบ่อยากฟังนะ ลาวก็มักคือหยังเนาะ แต่กี้ยามเกี่ยวข้าวยามแลงลาวเป็นหยัง ลาวแต่งแต่ว่าวกับสนูเนาะ ผู้เฒ่าอยู่เฮือน พี่น้อง ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแต่หัวเยียนสั้นๆ โอ้ แน่นคัก แน่นหลาย มัดได้บ่ล่ะ มันคือสั้นแท้
เฮ้ย
เด้ โอ้ นั่นเด้อ ยักแล้ว งามหลาย ว่าวก็งาม ปันอ้วนจุลู มาใส่ ฮะ
ตา ตา ว่าวอีขา เป็นได้ขึ้นบ่นี่
ว้าย ขึ้นดีคือหยังตั้ง
เนี่ย เฮ็ดทันบ่ล่ะ เฮ็ด เอ้อ พ่อกัน ฮะ เอ้า มันเบิดหน้าลมเลยสิ
งวดนี้แหละงวดสุดท้าย
โอ้ย เอ้ย ยังไม่เฮ็ดอีสูแล้วก่อน
ขี้สูดตัว จังถามวันครับ
แมงน้อย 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 เอาแมงน้อยมาเฮ็ดขี้สูด
ขี้สูดคักๆ นี่
อันนั้นน่ะมันหายาก
เขาเอิ้นสูดนี่ก็ไปค้นแล้ว
ไปหา ผู้ใดไปหาพ่ออยู่ไสล่ะเด้
ซื้อนำบ่อน 100 กว่าบาทพุ่น
เด้
ว่าแต่มีเงินซื้อติ สั่งเอา
คนมาให้
หาทางนั้นสิสูดยากแล้วซุมื้อนี้
แล้วแล้ว ฮะ รถต้องสิไปแล่นซั่นล่ะเฮา
พ่อนี่ทั้งเบิดทั้งธนู
พันกว่าพุ่นแล้ว เอ้า มัน อันนี้
แม่นอยู่ ลูกก็ว่าอยู่กับคุณ
อันนี้เขาส่งเป็นท่อนเป็นตัดมาให้นี่ มาแต่ขอขัก แต่คาไว้ อันละ 100 นี่
แม่น
เออ พวกส่งมาจากปากใต้
แม่น
อันนี้ 100 ตัวใต้ก็ 100 ไม้ล้านนี่
ก็
การล้านนี่น่ะ
เนี่ย
เออ ขานี่ เมตรละ 50 2 เมตรเนี่ย 100 อีก
ตะเกียบผมปูนเนาะ
เออ อันนี้มันบ่เปลี่ยน
แล้วตะเกียบผมปูนเนาะ
เออ
เอาไว้ตะเกียบ โอ้ย แต่ผมปูนเฮ็ดเบาอีขานี่ดีหลาย
นี่มันดี 3 4 5 ปี
ว่าอีกเด้อพี่น้อง ตาเฒ่าจ่องหัวธนูไว้อีก บ่ให้มันคุ้ย บ่ให้มันตีหยังเลย ปัดขันน็อตอะติตาเฒ่า <laughs> แน่น
ขันน็อตแล้ว
จ่องไว้จังซี้ มันก็ดังแฮงอีหลีเนาะ คันบ่จ่องอีหลีมันก็สิโยด มันก็สิปลิวไปทั่วแหล้วครับ ดังแฮงได้ยินหมดบ้านพุ้นแหล้ว คันแม่นบ้านที่หนึ่งเขาประกาศใส่ไมโครโฟนพุ้นแหล้ว ห้ามแล่นว่าวเด้อ มันอยากไล่ พี่น้องชาวบ้านอยากไล่พุ้นแหล้ว ผู้บ่มัก <laughs> จ่องแล้วทางหนึ่ง แม่นคักละบัด
บ่จงขายว่าวขาตัวนั้น
เออ มันประกาศอยู่ บ่ทันมีคนไปเอา
ว่าวหางขายแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวว่าวขาขาย กูเฮ็ดให้ใหม่ก็ได้
นั่นละ ระหว่างนั่นละ ระหว่างสิขายมาขอนำตาเฒ่าใหม่
สิให้ว่าวใหญ่
ขึ้นดีเด้อ ว่าลาวก็ได้ มันก็ได้ มันหลายปีแล้วเด้
หลายปีแล้ว
เออ เล่นเพียรเนาะ หลายปีแล้ว เพิ่นหาจ่องธนู จ่องหัวธนู
มาติดปั๊บ นี่ ตัวนี้ก็สูบมาติดปั๊บ นี่ มันก็จั่งค่อยบ่หวั่น
เออ
แม่นคักตัวนั้นเนาะ
แม่นคักอยู่ดอกก่อนปะล่ะ มีแต่เชือกแล้วมันสิขาดอะ ลมแฮง
มาไปก็สิขึ้นอีกจักหน่อยอีกนั่นแหละ ขึ้น มันสิไปหาตลอดเดชนำไปย้ายเสียงมาใส่หัวสองอันนี้ ตัดเข้า
อ๋อ
เนี่ย ใส่ห้อง ครับ ที่นี่ย่อยลงมา ป้องไกลมันได้บ่
เอาขี้สูดติดไว้เด้อพี่น้อง ติดส้นเชือก ติดส้นเชือก
ไปบ่ได้แล้ว ถ้าบ่เจียนไปใส่อีกเด้
ขี้สูด ค่ำจักหน่อยพุ้นแหล้วสิไปแล่น
เออ เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วว่าไง
เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตั้งแต่สิไปแล่นบัดนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว น่ะ เออ เบิดอะ งามหลายหั่นน่ะ ว่าวใหญ่ก็เด้อน่ะ อ้วนจึ้มทึม งาม งามหั่นน่ะ งาม งามหลาย เบิ่งไกลๆ ก่อน นี่เด้อ งามหลายนะ เออ เลิกน้อยเลิกเรียนเด้อพี่น้อง หลานลาวสิมาแล่น จะไปเถอะเบิ่ง ไปเถอะเบิ่งพร้อมกันตอนปล่อยขึ้น
แล่นไปมา
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวค่อยจะเบิ่งตอนแล่นเด้อพี่น้องเนาะ จะเบิ่งตอนแล่น